เจ้าแหลมศรีสะเกษได้ฤกษ์คืนสังเวียน เปิดโผรายการศรีสะเกษปะทะคมพยัคฆ์นำทัพรายการ NKL Boxing ในวันที่ 30 เมษายนนี้ โดยล่าสุดมีการยืนยันมาแล้ว ว่าไฟต์ต่อไปของเจ้าแหลมศรีสะเกษจะเป็นการชกอุ่นเครื่องแบบ 10 ยกกับคมพยัคฆ์ ทีซีมวยไทย อดีตแชมป์โลกรุ่นไลท์ฟลายเวทในฐานะคู่เอกรายการ NKL Boxing วันที่ 30 เมษายนนี้ โดยทางศรีสะเกษมีกำหนดต้องขึ้นชิงแชมป์โลกของ WBC ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทที่ว่างอยู่กับคู่ปรับเก่าอย่างคาร์ลอส เคลาสเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ว่าตัวของเจ้าแหลมนั้นกลับมีอาการไตอักเสบในช่วงสัปดาห์ขึ้นชก ส่งผลให้ต้องถอนตัวออกมาแบบกระทันหัน และถูกแทนที่ด้วยเจสซี่โรดริเกซดาวรุ่งไฟแรง สามารถเอาชนะคะแนนคาร์ลอส เคลาสไปได้ พร้อมคว้าแชมป์โลกของ WBC ในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทไปครองได้สำเร็จ ซึ่งก็มีความเป็นไปได้สูงเลยที่เจ้าแหลมศรีสะเกษจะได้คิวชิงแชมป์กับโรดริเกซในไฟต์ต่อไปในอนาคต สำหรับฟอร์มของทั้งคู่ เจ้าแหลมศรีสะเกษหลังจากที่แพ้คะแนนเสียแชมป์โลกของ WBC ให้ฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาในไฟต์รีแมตช์เมื่อปี 2019 เขาก็ชนะติดต่อกันมา 3 ไฟต์แล้ว โดยไฟต์ล่าสุดจัดการปิดบัญชีขวัญไทยศิษย์หมอเสงอดีตแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวทไปได้ เมื่อเดือนมีนาคมปีก่อน ส่วนทางคมพยัคฆ์เองเป็นนักชกรุ่นเดอะวัย 39 ปี อยู่ในสภาพที่พูดได้เลยว่าผ่านช่วงพีคมาแล้ว โดยตลอด 11 ไฟต์ที่ผ่านมา คมพยัคฆ์เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 ไฟต์เท่านั้นนั่นเอง